สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ครูรัttanaporn สอนภาษานอร์เวย์นะคะ ช่องนี้เป็นช่องที่ฝึกเรียน ฝึกพูดภาษานอร์เวย์ไปด้วยกันนะคะ แต่ว่าคลิปนี้เป็นคลิปของวิชาสังคมของนอร์เวย์นะคะ ซึ่งเป็นวิชาที่สำคัญอีกวิชาหนึ่งเท่าๆกับวิชาภาษานอร์เวย์หรือว่าวิชา Norsk เหมือนกัน เพราะว่าเราจำเป็นที่จะต้องใช้ความรู้นี้เพื่อที่จะไปสอบเพื่อขอใบพำนักที่อยู่ถาวรในประเทศนอร์เวย์ และรวมถึงนำไปใช้ประกอบการขอสัญชาติเป็นคนนอร์เวย์ด้วยนะคะ ในคลิปนี้ครูนำสาระเกี่ยวกับเรื่องการแต่งงานมาฝากนะคะ เป็นเนื้อหาที่สำคัญอีกเนื้อหาหนึ่งในวิชาสังคมของนอร์เวย์ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ การสมรสหรือว่าการแต่งงานนะคะ คนที่จะแต่งงานกันได้ก็คือจะต้องมีอายุมากกว่า สิบแปด ปี หรือว่า สิบแปด ปีเต็มบวกบวกบวกนะคะ ต้อง สิบแปด ปีเต็ม คำว่า สิบแปด ปีก็คือเป็นผู้ใหญ่ตามกฎหมายของประเทศนอร์เวย์นะคะ คนที่อายุ สิบแปด ปีในประเทศนอร์เวย์ถือว่าเป็นผู้ใหญ่ที่สามารถจะตัดสินทุกๆอย่างได้ด้วยตัวเอง ถือว่าดูแลรับผิดชอบตัวเองได้แล้วนะคะ มีสิทธิ์ที่จะขับรถได้ มีสิทธิ์ที่จะแต่งงานได้ มีสิทธิ์ที่จะมีครอบครัว ย้ายออกจากบ้านจากผู้ปกครองได้ ทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบผู้ใหญ่ได้ ถ้า สิบแปด ปีเต็มนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าคนที่จะแต่งงาน จะต้องไม่เคยแต่งงาน ไม่เคยแต่งงาน หรือไม่อยู่ในสถานะสมรส หรือแต่งงานนะคะ อันนี้อาจจะพูดไปแล้วก็งงนะคะ พูดง่ายๆก็คือคนที่จะแต่งงานต้องไม่อยู่ในสถานะสมรสนะคะ ก็คือหมายถึงว่าถ้าครูจะแต่งงานกับผู้ชายคนหนึ่ง ทั้งสองคนนี้ต้องเป็นคนโสดถึงจะแต่งงานกันได้ ไม่ใช่ว่าครูแต่งงานอยู่มีทะเบียนสมรสอยู่กับสามีอย่างเงี้ย จะไปแต่งงานกับอีกคนนึงไม่ได้นะคะ ทั้งสองคนที่จะแต่งงานกันก็คือต้องเป็นคนโสดนะคะ ไม่อยู่ในสถานะสมรสนะคะ เขาเรียกแบบนี้นะคะ แล้วเขาบอกว่าคนที่อยู่ คนที่มีสิทธิ์ คนที่มีสิทธิ์นะคะ คนที่มีสิทธิ์อยู่ในนอร์เวย์ ก็มีสิทธิ์ที่จะแต่งงานได้ อันนี้เขาใช้คำนี้เพราะว่าบางคนก็ มาอยู่ ด้วยฐานะที่ไม่ใช่มีสิทธิ์อยู่นะคะ ก็คืออาจจะมาเที่ยว หรืออาจจะมาในกรณีอื่นๆ สำหรับคำว่าการมีสิทธิ์อยู่ อย่างเช่นมาอยู่กับครอบครัว มาทำงาน มาอยู่จน สามารถอยู่ได้เป็นปกติแบบถาวรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือมีสิทธิ์อยู่ถูกต้องตามกฎหมายของประเทศนอร์เวย์ ไม่ว่ากรณีใดๆ คุณก็สามารถที่จะแต่งงานที่ประเทศนอร์เวย์ได้ค่ะ การแต่งงาน จะต้องแต่งด้วยความสมัครใจนะคะ แต่งด้วยความยินยอมทั้งสองฝ่าย ไม่มีการบังคับ นะคะ ไม่มีการบังคับ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเพื่อที่จะแต่งงานด้วยกันนะคะ หรือว่าไม่มีใครมาบังคับให้สองคนนี้แต่งงานกัน หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้ ก็คือสรุปก็คือต้องแต่งงานด้วยความสมัครใจ ฉันอยากแต่งกับคนนี้ ฉันมีคุณสมบัติเพียบพร้อม ฉันอายุมากกว่า สิบแปด ปี ฉันขอแต่งงานกับคนนี้ ฉันชอบคนนี้ ถ้าเขาโอเคกับเรา ก็สามารถแต่งงานกันได้ แล้วสองคนจะต้อง อ่า เป็นคนโสดนะคะ เป็นคนโสด ไม่ได้ ไม่ได้ติดทะเบียนสมรสกับใคร แล้วในกรณีที่ บางทีนะคะ แล้วถ้าสมมติว่ามีการบังคับ ให้แต่งงานกันเกิดขึ้น ก็คืออาจจะหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินนะคะ บางวัฒนธรรมอาจจะมีการบังคับ แต่งงาน เขาบอกว่าการบังคับให้ใครแต่งงาน หรือว่า ด้วยกรณีใดก็แบบไหนก็ช่างนะคะ ด้วยวิธีการใดก็ช่าง ก็คือการบังคับให้คนคนหนึ่งแต่งงานกับคนอื่น หรือว่าแต่งงานกับตัวเองก็ช่างนะคะ เขาบอกว่าการบังคับที่ประเทศนอร์เวย์บังคับให้แต่งงาน คนที่บังคับหรือคนที่ บีบบังคับให้คนอื่นมาแต่งงาน หรือว่าบีบบังคับให้คนอื่นไปแต่งงานกับคนนี้คนนี้ก็ว่าไป คนที่บังคับนะคะ คนที่ทำการบังคับคนอื่น จะมีโทษจำคุก ก็ประมาณน้อยกว่า หก ปีนะคะ ไม่เกิน หก ปี อันนี้คือโทษจำคุกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นครอบครัวที่ มีวัฒนธรรมว่าพ่อแม่ผู้ปกครองเป็น ผู้ตัดสินหรือว่าเป็นผู้เลือกคู่ครองให้ ลูกของตัวเอง แต่ก่อนอาจจะทำได้แต่ในประเทศนอร์เวย์นี่ทำไม่ได้นะคะทำไม่ได้ พ่อแม่หรือว่าคนที่ไปบังคับเขาแต่งงานคนนั้นจะถูกจำคุก โทษหนักนะคะ มาดูการหย่าในประเทศนอร์เวย์นะคะ ในชีวิตคู่สมรสในนอร์เวย์ถ้าเราหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเกิดความไม่มีความสุขในการใช้ชีวิตคู่ครองหรือว่าแบบคู่สมรสกับคู่ของตัวเอง ก็มีสิทธิ์ที่จะหย่าได้ โดยคนที่ขอหย่าเป็นทั้งฝ่ายชายแล้วก็ฝ่ายหญิงนะคะ ไม่ไม่ใช่ว่าฝ่ายชายขอหย่าอย่างเดียว หรือว่าฝ่ายหญิงขอหย่าได้อย่างเดียว ทั้งสองฝ่ายขอหย่าได้ ถ้าในกรณีที่ฉันไม่อยากอยู่กับคนคนนี้แหละ ฉันไม่อยากอยู่กับคู่ของฉันละ ก็หย่าได้นะคะ การหย่ามันจะมีอยู่สองแบบนะคะ ก็อันดับแรกเขาไม่ใช่ว่าเอ่อเดินไปอำเภอแล้วไปเซ็นหย่าได้เลย ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ ก็การหย่าที่นี่ก็คือ อันดับเอ่อกรณีแรกนะคะ แยกกันอยู่หนึ่งปี แล้วก็หย่า แล้วก็ทำการหย่ากัน หรืออันนี้แยกกันอยู่ก็คืออยู่บ้านใครแยกบ้านนะคะ แยกบ้านแยกที่อยู่กัน อยู่แยกกันอยู่ได้หนึ่งปีก็ดำเนินการหย่าได้ อันนี้คือกรณีแรก ส่วนกรณีที่สอง กรณีที่อยู่บ้านเดียวกันอาจจะมีลูกด้วยกันนะคะ ก็อยู่ในฐานะพ่อแม่ของลูกก็ว่าไป เหมือนดาราหลายๆคนที่เขาชอบบอกนะคะ อยู่ในฐานะแม่ของลูก พ่อของลูกก็ว่าไป แต่ที่นี่นะคะ บางทีการที่จะย้ายไปอยู่ที่อื่นมันก็ลำบาก เนื่องจากหลายๆเหตุผลแล้วแต่เหตุผลของใครของเราเลยนะคะ เพราะว่าทุกคนมีเหตุผลที่แตกต่างกันไป การหย่าแต่ว่าเขายังคงอยู่บ้านเดียวกันได้ แต่แบบว่าต่างคนต่างอยู่ ไม่มีสัมพันธภาพแบบสามีภรรยาอยู่สองปีนะคะ อยู่แบบเนี้ยสองปี เขาบอกว่าอันนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะหย่าได้ เห็นไหมคะว่าการหย่าที่นี่มีอยู่สองแบบ แยกกันอยู่ไปเลย แยกกันอยู่ไปคนละที่ ก็สามารถหย่าได้เร็วหน่อยหนึ่งปี ถ้ายังอยู่บ้านเดียวกัน แต่ไม่มีสัมพันธภาพแบบสามีภรรยา แต่อยู่ด้วยกัน อาจจะอยู่ในฐานะพ่อของลูกแม่ของลูกก็ว่าไป อยู่ในสถานที่เดียวกัน อยู่ประมาณสองปี ก็ถึงจะหย่ากันได้ บางคนอาจจะสงสัยนะคะ บางคนอาจจะสงสัยแล้ว ถ้าหย่ากันทำไมไม่ไม่แยกจากกันเลยล่ะ ทำไมต้องอยู่ด้วยกันสองปี ก็มีหลายๆสาเหตุที่ยกตัวอย่างให้ง่ายๆ ก็คือคนที่นี่บางทีมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะไป ย้ายออกไป แล้วก็ต้องรับภาระอย่างนี้นะคะ เพราะว่าการที่เขาอยู่กันมาอาจจะหลายปี อยู่เป็นแบบแต่งงานมาหลายปีแล้วอาจจะมีภาระร่วมกัน บางทีแค่เงินเดือนของตัวเองก็ไม่สามารถที่จะแค่ย้ายออกไปแล้วก็ไปเช่าบ้านอยู่ ไปมีที่อยู่ใหม่ ซึ่งมันเป็นค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงมาก ค่าใช้จ่ายเรื่องลูก ถ้าคนมีลูกอีกก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น อันนี้ก็ทำให้ คนที่นี่มีสิทธิ์ที่จะอยู่ด้วยกันอยู่สองปี แล้วก็ค่อยหย่ากันนะคะ อันนี้จริงๆแล้วครูคิดว่ามันเป็นผลดีนะคะ เพราะว่าในช่วงที่สองปี ที่อยู่ใครอยู่เราเนี่ย อาจจะทำให้คนกลับคืนมาดีกันได้ หรืออาจจะทำให้ อีกฝ่ายหนึ่งหรือทั้งสองฝ่าย ก็จะได้ตั้งตัวนะคะ โอเค ก็จะได้เคลียร์ปัญหาไปทีละอย่างทีละอย่าง หรือคนที่มีลูกก็จะมีผลดีสำหรับลูกด้วยเนาะ อันนี้พูดไปแล้วนะคะว่าสิทธิการขอหย่าขอได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะคะ แล้วมันมีกรณีที่ ขอหย่าได้เลย โดยที่ไม่ต้องแยกกันอยู่ ไม่ต้องรอเวลาหนึ่งปีหรือสองปี เหมือนที่กล่าวไปเมื่อกี้นะคะ ก็ ในกรณีไหน ในกรณีที่ ทั้งชายและหญิงนะคะ เราเราไม่พูดว่าฝ่ายหญิงถูกกระทำนะคะ เราจะพูดถึงสอง สองฝ่ายเลยนะคะ ในกรณีที่ฝ่ายชายหรือฝ่ายหญิงหรือแม้กระทั่ง ลูกนะคะ โดนทำร้าย แล้วก็รุนแรง ถูกทำร้าย ถูกกระทำรุนแรง อันนี้ มีสิทธิ์ที่จะขอหย่าได้เลยนะคะ ไม่ต้องแยกกันอยู่นะ เพราะว่าถือว่าเป็น เป็นเรื่องที่รุนแรงร้ายแรงแล้วก็เร่งด่วน แล้วบางทีการที่ขอหย่า ก็อาจจะส่งผลไปถึงสิทธิการพักอาศัยนะคะ การพักอาศัยนี่อาจจะมีหลายๆแง่หลายๆแบบ ซึ่งครูไม่ ไม่ ไม่ ไม่สามารถที่จะลงรายละเอียดตรงนี้มากนะคะ ก็สิทธิ์ถึงการอยู่พักอาศัยอย่างเช่น ถ้าฝ่ายหนึ่งที่ทำร้าย ลูกหรือแม่ก็ช่างนะคะ ที่ทำร้ายอีกฝ่ายหนึ่งก็อาจจะต้องย้ายออกทันทีจากบ้านหลังนี้ หรือ คนที่โดนทำร้ายก็อาจจะได้รับการคุ้มครองจากหน่วยงานต่างๆก็ย้ายออกไปได้เลย ประมาณนี้นะคะ หรือบางทีอาจจะเกี่ยวข้องกับสิทธิ์ที่อยู่ อื่นๆเกี่ยวกับที่พักอาศัยนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นได้หลายๆกรณีและแตกต่างกันออกไปนะคะ คู่สมรส จะต้องมีความรับผิดชอบร่วมกัน เรื่องค่าใช้จ่าย การดูแล รายจ่ายต่างๆนะคะในครอบครัว เขาบอกว่าคู่สมรสที่จดทะเบียนสมรสกันนะคะถูกต้องตามกฎหมาย มีสิทธิ์ที่จะขอดูบัญชีธนาคารของอีกฝ่ายหนึ่งได้ อันนี้คือสิทธิ์สิทธิ์ของคู่สามีภรรยาที่จดทะเบียนสมรสกันนะคะที่ถูกต้องตามกฎหมาย ก็พูดง่ายๆคือสองคนคนสองคนมาอยู่ด้วยกันก็ต้องมาแชร์กันค่าใช้จ่ายนะคะบางทีสองฝ่ายทำงานด้วยกันมีรายได้ด้วยกันก็อาจจะแชร์ตามกำลังของทั้งสองฝ่าย บางที คู่สมรสอาจจะ ซื้อที่พักอาศัยด้วยกันซื้อรถด้วยกัน ซื้ออะไรที่เป็นทรัพย์สินด้วยกัน ทั้งสองคน ก็จะต้องตกลงกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันอันนี้คือสิทธิ์ของคู่สมรสนะคะ สิทธิ์การขอดูบัญชีธนาคารอาจจะ ครูไม่ทราบเรื่องรายละเอียดมากมายนะคะแต่ถ้าสมมติว่าสงสัยถ้าสมมติกรณีมีหนี้สิน บางทีอยู่เฉยๆอ้าวใบทวงหนี้มา เกิดอะไรขึ้นอีกฝ่ายหนึ่งไม่ไม่ทราบอย่างนี้นะคะ ก็ ถ้าสมมติว่าเป็นกรณีที่แบบว่ามันกระทบกระเทือนกับเศรษฐกิจในครอบครัวเรามีส่วนต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วยนี่ถ้ามันจำเป็นนะคะเรามีสิทธิ์ที่จะขอดูบัญชีคู่สมรสของเราได้นะคะถ้าเรื่องตรงนั้นมันเกี่ยวกับเรานะคะ เรื่องการเป็นเจ้าของทรัพย์สิน มี มีสองคำนะคะทรัพย์สินก่อนแต่งงานกับทรัพย์สินหลังแต่งงานคำว่าทรัพย์สินก่อนแต่งงานก็คือมี ทรัพย์สินที่เป็นของตัวเองก่อนที่จะ มาแต่งงานกับคู่ชีวิตหรือว่ากับภรรยากับสามีอันนั้นคือก่อนแต่งนะคะ คำว่ามีทรัพย์สินก่อนแต่งงานเขาบอกว่าก็เป็นของคนนั้นอยู่สมมติว่าสมมติว่านะคะครูกำลังจะแต่งงานกับผู้ชายคนหนึ่ง แล้วครูมีบ้านอยู่หนึ่งหลังซึ่งทำงานซื้อมาเองด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองก่อนที่จะแต่งงานกับผู้ชายคนนี้ อ่าก็คือเขาเรียกว่าทรัพย์สินก่อนแต่งงานครูมีบ้านอยู่แล้วเพราะฉะนั้นหลังจากที่จดทะเบียนสมรสเสร็จแล้วแต่งงานกับผู้ชายคนนี้แล้วบ้านหลังนี้ก็ยังเป็นสิทธิ์ของครูอยู่เพราะว่าผู้ชายคนนี้ไม่ได้มา มาจ่ายมาช่วยอะไรครูเพราะฉะนั้นบ้านหลังนี้ก็เป็นสิทธิ์ของครูผู้เดียว เป็นสิทธิ์ทรัพย์สินก่อนแต่งงานนะคะ แล้วกรณีที่เขาเรียกว่า หลังแต่งงานนะคะ พอครูแต่งงานเสร็จแล้วใช่ไหมคะพอครูแต่งงานเสร็จแล้วเราก็เลยออยากมีรถนะคะอยากมีรถร่วมกัน ครูกับสามีหลังจากแต่งงานเสร็จแล้ว เราก็ ร่วมใจปรึกษากันเสร็จแล้วว่าเราจะซื้อรถร่วมกัน รถคันนี้เขาเรียกว่าเป็นทรัพย์สินหลังแต่งงานก็ซื้อร่วมกันหลังแต่งงาน เพราะฉะนั้นครูกับสามีก็เป็นเจ้าของร่วมกันนะคะ หรือถ้ากรณีที่ครูกับสามีซื้อบ้านอีกหนึ่งหลัง หลังแต่งงานเสร็จแล้ว ครูกับสามีก็เป็นเจ้าของร่วมกัน อันนี้ไม่งงนะคะ มาดูคำศัพท์ที่เกี่ยวกับการแต่งงานในภาษานอร์ชนะคะ คำว่าการแต่งงานหรือการสมรส ภาษานอร์ชเขาเรียกว่า ekteskap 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 คือแต่งงานการสมรสนะคะ การแต่งงานที่นี่จะต้องแต่งงานด้วยความสมัครใจจะต้องเป็นไปด้วยความเต็มใจของทั้งสองฝ่าย ความสมัครใจการเต็มใจเขาเรียกว่า frivillig frivillig คือความเต็มใจความสมัครใจที่จะแต่งงาน มีคำคำหนึ่งนะคะ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการแต่งงานก็คืออาจจะอยู่ในกรณีที่บังคับให้แต่งงานนะคะ อาจจะโดนกักขังถ้าเธอไม่แต่งงาน เธอจะต้องโดนขังไว้ เอ่อ ไว้ในห้อง <laughs> ไว้ที่นี่ตรงนี้คำว่าการกักขังนะคะ การกักขัง ก็จะเป็นเหตุการณ์หนึ่งที่กักขังเพื่อที่จะบังคับให้คนคนหนึ่งแต่งงาน ถ้าเธอไม่ตอบไม่ตอบตกลงแต่งงานฉันก็จะขังเธอไว้ที่นี่แหละ อะไรประมาณนี้นะคะ การกักขังภาษานอร์ชเขาใช้คำว่า frihetsberøvelse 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 ก็คือการกักขัง กักขังหน่วงเหนี่ยวของคน อันนี้ผิดกฎหมายนะคะ อันนี้ผิดกฎหมายค่ะ ไปคือคำว่ากดดันนะคะ บีบบังคับ กดดัน คำว่ากดดัน บีบบังคับ คือคำว่า press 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 ออกเสียงสั้นๆนะคะ press press คือกดดัน กดดัน ก็รังแกเขากดดันด้วยวิธีการต่างๆนานาเพื่อที่จะให้คนคนนี้แต่งงานกับคนนี้ก็ว่าไปนะคะแล้วก็คำว่าการข่มขู่ การบังคับข่มขู่ ถ้าเธอไม่แต่งงานฉันจะโน่นนั่นนี่เธอก็ว่าไปนะคะ คือการข่มขู่ การข่มขู่ภาษานอร์ชเขาใช้คำว่า trusler tvinger Trusler tvinger Trusler tvinger คือการข่มขู่แล้วก็บังคับค่ะ ทีนี้การแยกกันอยู่นะคะ การแยกกันอยู่ก่อนที่เขาจะขอหย่าต่างฝ่ายต่างแยกกันอยู่ก่อน คำว่าแยกกันอยู่ ภาษานอร์ชใช้คำว่า separation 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 คือการแยกกันอยู่นะคะ คนหนึ่งอาจจะย้ายออกจากบ้านไปเช่าที่อยู่ที่อื่น คือการแยกกันอยู่ แล้วการหย่าภาษานอร์ชใช้คำว่า skilsmisse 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 ก็เกิดจากหลังการ separation นะคะ ก็คือแยกกันก่อนแล้วก็ค่อยมาหย่ากัน ค่ะ นี่ก็คือคำศัพท์แล้วก็เนื้อหาสาระเล็กๆน้อยๆที่ครูนำมาฝากเกี่ยวกับเรื่องของการสมรสการแต่งงาน แล้วก็รวมไปถึงการหย่าของที่นี่นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นสาระสำหรับทุกคนที่เสียเวลาเข้ามาดูคลิปของครูจนถึงขณะนี้นะคะ หากมีคำถามมีข้อสงสัยอยากแชร์ประสบการณ์ ก็ยินดีมากๆนะคะ ครูยินดีอย่างมากที่จะเข้ามาอ่านทุกๆคอมเมนต์ที่เข้ามาคอมเมนต์ในคลิปนี้ค่ะ หวังว่าเราจะเรียนรู้ภาษานอร์เวย์แล้วก็เรียนรู้วิชาสังคมไปด้วยกันนะคะ หากชอบคลิปนี้แล้วรู้จักเพื่อนคนที่กำลังเรียนวิชาสังคมอยู่ก็อย่าลืมส่งคลิปนี้ไปให้เพื่อนเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็จะได้เรียนรู้ภาษานอร์เวย์วิชาสังคมของนอร์เวย์ไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณอีกครั้งขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ